สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูแต้วและ
ครูแพรค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ ครูแต้วและครูแพรมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้มาฝากเด็กๆค่ะ เกี่ยวกับรูปทรงต่างๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
Shapes รูปร่าง รูปทรง Circle วงกลม Cone กรวย Moon รูปพระจันทร์เสี้ยว Cube ลูกบาศก์ Cylinder ทรงกระบอก Diamond รูปเพชร Heart รูปหัวใจ Hexagon รูปหกเหลี่ยม Kite รูปว่าว Nonagon รูปเก้าเหลี่ยม Oval รูปไข่ วงรี Parallelogram รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน Pentagon รูปห้าเหลี่ยม Pyramid พีระมิด Rhombus รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน Sphere รูปทรงกลม Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส Star รูปดาว Trapezoid สี่เหลี่ยมคางหมู Triangle สามเหลี่ยม Thank you for watching.